สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาร์มก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เซ็ตโชคทองครับเป็นเซตที่ขายดีแล้วก็ฮอตฮิตที่สุดตอนนี้เลยนะครับคือนั่นก็คือเซตนี้นั่นเองนะครับสำหรับคุณลูกค้าใหม่ที่รักของ Herb Gold ทุกท่านครับฟังทางนี้ก่อนก่อนที่จะมีผิวใสเราต้องเริ่มเตรียมผิวกันก่อนครับโดยในเซตนี้นะครับเราจะไปดูพร้อมๆกันนี่นะครับในเซตนี้จะมีสินค้าด้วยกันทั้งหมดถึง 4 ชิ้นเลยนะครับเป็นสบู่ขนาด 50 กรัม 1 ก้อนนะครับเซรั่มอาหารผิว 15 ml 1 ขวด ครีมบำรุงครับขนาด 15 กรัม 1 กระปุก แล้วก็ครีมกันแดดหลอดนี้ครับขนาด 5 กรัมอีก 1 หลอดทั้งหมดนี้ 4 ชิ้นจะอยู่ในเซตโชคทองนี้นะครับโดยที่เราจะเริ่มเตรียมผิวโดยการใช้สบู่ก้อนนี้ครับในการเตรียมผิวให้ครบ 3 วันก่อน ใช้สบู่ก้อนนี้ล้างหน้าเช้าแล้วก็ก่อนนอนครับให้ครบ 3 วัน โดยระหว่าง 3 วันนี้งดใช้ครีมบำรุงตัวเดิมที่ใช้อยู่ทุกชนิดเลยนะครับใช้แต่สบู่ก้อนนี้ในการเตรียมผิว หลังจากที่ครบ 3 วันเรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าสามารถเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ Herb Gold ที่อยู่ในเซตนี้ได้เลยครับโดยที่กลางวันครับล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว ลงเซรั่มครับตามด้วยครีม แล้วก็ทาครีมกันแดดก่อนออกไปทำกิจกรรม 15 นาทีครับหลังจากที่ระหว่างวันเราเจอมลภาวะต่างๆทำกิจกรรม แล้วก็ทำงานที่เรารักเรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาเราจะมาบำรุงผิวกันอีกครั้งหนึ่งโดยที่กลางคืนครับล้างหน้าอีกครั้งหนึ่งครับทาเซรั่มแล้วก็ทาครีมแค่นี้ครับทั้งหมดนี้นะครับกลางวันจะมี 4 ขั้นตอนนะครับกลางคืนก็จะเหลือแค่ 3 ขั้นตอน แต่ว่าสวยครบจบในเซตเดียวครับสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน แล้วก็จบทุกปัญหาผิวของคุณลูกค้าอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงจากสิวแล้วก็ผิวหน้าหมองคล้ำนะครับสวยครบจบในเซตเดียวขนาดนี้รีบเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับและที่สำคัญปลอดภัยต่อผิวคุณลูกค้าด้วยนะครับเพราะเป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ สารสกัดจากสมุนไพรไทยนั่นก็คือดอกบัวหลวงนั่นเองนะครับจากปกติครับชุดนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,990 บาทครับเหลือเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายของ Herb Go ทั่วประเทศได้เลยนะครับพร้อมดูแลผิวคุณด้วยความรักจากสมุนไพรธรรมชาติ ขอบคุณครับ